ซ้ายผมเลยหลบมาฝั่งนี้
ได้เดี๋ยวเราหลบมาฝั่งนี้ก็ได้
ครับ
อยากจะบอกว่าบางคนเนี่ยมาช่วยยกกลวยรปภด้านหน้านะ
จริงปะเนี่ย
แถวหน้าเนี่ยตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดนะคะ
เฮ้ยแต่ผมเห็นบางคนมีแอบเปลี่ยน costume กันด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าเขาเห็นบางคนอ่ะจัดเต็มก็เลยไปซื้อเพิ่มต่อขึ้นไป
ไม่ยอม
ใช่
ไม่ยอม
อ่ะวันนี้ FC มาเยอะมากๆอยากจะให้ทักทายอีกสักรอบนึงขอเป็นสไตล์ของต้าห์อู๋แบบน่ารักขี้เล่น
ครับ
ให้ FC ได้เก็บภาพนิดนึงได้ไหม
ปกติผมเป็นคนเท่ดิพี่
อ่ะโอเคโอเคโอเคหล่อเท่ นิดนึงค่ะทักทายนิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับต้าห์อู๋ พิทยานะครับ คือโทษนะคนนอกเยอะเขินให้ผมทำอะไรน่ารักน่ารักผมเขินขอเท่วันนี้เก็บทรงเดี๋ยวค่อยไปดูในงานวันเกิดนะ ในงานวันเกิดแล้วใส่ชุดหมาเข้าไปเลยอ่ะ
อันนี้คือเท่
ใช่ พูดแล้วนะ
โอ ใช่
นั่นน่ะดิ
พูดแล้วนะ
digital fingerprint ด้วย
อัดวิดีโอเป็นหลักฐานแล้วด้วย
จริงฮะทุกคนอัดวิดีโอตลอด
วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยสักเล็กน้อยนะสำหรับใน1
ครับ
ปีที่ผ่านมาดีกว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นแอบดูอะไรคะแอบดูคำถามใช่ไหมกลัวตอบไม่ได้ใช่ไหมอ่ะคำถามของเราวันนี้นะถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของในปีนี้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตลอด1 ปีที่ผ่านมาอยากจะให้พูดถึง FC ทุกๆท่านค่ะที่ติดตามต้าห์อู๋มา
ก็เดี๋ยวเริ่มจากคนขวาคนแรกก่อนเลยนะฮะ
ได้ค่ะ
หยอกเล่นครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับต้าห์อู๋นะครับแม้แต่ต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยหรือต้าห์อู๋ด้วยหรือออฟโรดด้วยนะฮะ หรือแม้แต่คนที่ติดตามซีรีส์นะครับรักไม่รู้ภาษานะครับหรือมาตั้งแต่ Last Icon หรือว่าเพลงเป็นแฟนมิตรรักแฟนเพลงของผมนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ support มาตลอด1ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ก้าวขึ้นมาเนาะแล้วผมเชื่อว่า ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกๆเนี่ย มัน roller coaster เนาะ มันเหวี่ยงลงมาแล้ว เดี๋ยวเรานี้เราจะพุ่งไปข้างบนกัน แค่จะบอกว่าปีนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นความสุขของผมที่ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแล้วก็สู้กับอุปสรรคต่อไปนะครับก็อย่างน้อยอยากให้พวกคุณรู้ว่าพวกคุณที่เป็นแฟนคลับผมเนี่ยทำให้ผมอยากมีวันพรุ่งนี้ที่ดีขึ้นเพื่อได้มายืนตรงนี้ให้เจอทุกคนอีกครับ
โอ้ยปรบมือนิดนึงดีกว่าไหนๆเราได้เห็นในแนวทางการแล้วเนาะเมื่อสักครู่นี้ที่เล่นไปกันเองไปแล้วอ้าววันนี้มากันถึงที่ศูนย์การค้า
ครับ
GatewayEkamai ต้าห์อู๋ได้เดินเล่นบ้างหรือยัง
เดินแล้วฮะ
ร้านค้าเยอะมากๆเลยนะ
เยอะจริงแต่ว่าเมื่อกี้ผมเดินจากข้างล่างมาข้างหน้า
อ๋อก็คือเดินบน
อาจ จะสั้นนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะไปเดินเล่นนะฮะ
ได้เพราะว่าวันนี้ร้านค้าเยอะมากๆแล้วก็หลายๆคนก็ช็อปกันมาเยอะก่อนต้าห์อู๋จะมาเนี่ยช็อปหมดไปเป็นหมื่นแล้วนะ
ทำไมฮะ อุ้ยจริงเหรอ
จริงแอบชมเนี่ยด้านนี้
ผมเห็นอยู่มะม่วงเป็นโลเลยฮะ
ไม่ค่ะด้านนี้มีค่ะคุณลุงด้านข้าง
อ๋อ โอเค
ไปช็อปด้านข้างมา
ได้อ๋อแต่
หัวเราะหัวเราะ
เรื่องจริง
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 ใช่วันนี้มีหลายคนมาช็อปที่นี่นะแล้วก็วันนี้นะถือว่าเข้าสู่คริสต์มาสอีฟพรุ่งนี้จะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสของจริงเพราะฉะนั้นเรามีคำถามนั่นก็คือ
ครับ ครับ
เราอยากจะให้ต้าห์อู๋ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นซานตาคลอสหนึ่งวันที่สามารถเสกอะไรก็ได้ และถ้าเกิดว่าเสกของได้เนี่ยอยากจะให้ของขวัญอะไรกับแฟนคลับที่มารอในวันนี้
เงินครับ
ยอด ทำไมถึงอยากให้เงินอยากรู้
เงินเท่านั้นที่ล็อก everything ไม่แต่ว่าจริงๆจริงๆถ้าพูดตามความจริงนะถ้าเสกได้จริงๆก็จะเสกเงินจริงๆมาอะไรความสุขเดี๋ยวมาทีหลัง เดี๋ยวเสกเงินปุ๊บทุกคนมีเวลามาเจอผมแล้วไม่ต้องทำงาน
ใช่ถูกต้องล้ำลึกนะ
ใช่ไหมล่ะผมแบบบางคนต้องทำงานเนี่ยผมเสกเงินให้ปุ๊บคุณมาอยู่ตรงหน้าผมเลย เพราะผมต้องการความสุขมาอยู่ตรงหน้าผมแบบนี้
ว้าวต้องยอมเขานะ
ใช่เพราะบางคนเขาจะบอกว่าเขาจะลาออกมาดูผมผมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่ได้เสกเงินได้จริงๆนะครับ
<laughs> ยังไม่หมดค่ะเห็นหลายๆคนบอกว่าอยากจะฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมสำหรับเอาต้าอู่ที่อยากจะให้อยากจะร้องเพลงต้อนรับเทศกาลปีใหม่ถ้าสมมติว่าอยากจะร้องเพลงให้ทุกคนนั้นมีความสุขให้เลือกมาหนึ่งเพลงสั้นๆได้ปะ
ขอให้รวย
เอาจริง
ถ้าเป็นคิดถ้าเป็นจริงๆแหละครับในผมก็คงจะร้องเอาจริงๆเลยนะผมรู้สึกว่าผมชอบเพลง Warm in the Cold Night You can give me warm on a cold night Warm on a cold cold night การที่มันมีกอดอบอุ่นในค่ำคืนที่หนาวเหน็บนี่มันมีความสุข
โอ้ยเข้ากับบรรยากาศวันนี้ด้วยอากาศเย็น
ใช่ครับ ไม่มีคนกอดนะดิ
ด้านหน้าบอกได้โอกาสเลยนะ
อ่ะฮะ ผมก็ไม่มี ทุกคนผมก็ไม่มี
ด้านหน้าบอกว่าได้ทีแบบนี้เดี๋ยววิ่งขึ้นมาก่อนนะ
มาสิครับ Come on baby
สุดท้ายคำถามสุดท้าย อยากจะให้อวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆคนนะที่มาวันนี้ถือว่าส่งท้ายปีแล้วก็ให้ฝากผลงานด้วยให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ
ได้ครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
พนมมือค่ะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่รอบข้างก็ดี
เดี๋ยวรอบข้างไหนเดี๋ยวก่อน
<laughs> เราก็ขนลุกแกเราไปพูดแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆจริงๆขออย่างเดียวขอให้ทุกคนนะครับมีสตินะครับมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะครับจะได้รู้ว่าพรุ่งนี้อย่างน้อยเราตื่นมาทำอะไรแต่ว่าถ้าใครไม่มีเป้าหมายก็ไม่เป็นไรนะลองหาอะไรทำเล่นๆดูอย่างเช่นการดูคลิปต้าอู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสตินั่นแหละครับเพราะว่าสติมันจะอยู่กับเราตลอด ไปจนจบนะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาขึ้นเรื่องแย่ๆเรื่องดีๆนะฮะอย่างที่พระท่านสอนเอาไว้ นั่นแหละฮะลองไปถามพระท่านดู นะฮะก็ลองไปถามดูแต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงนะเนี่ย
จริงจังนะซีเรียส
เย้ สติ
เขาบอกเสร็จแล้วจะเดินไปวัด
จะเดินไปวัดเลย
ตรงข้ามค่ะตรงข้ามเลย
ธาตุทองสาวมีรูมา
เข้าทีเลย
ต่างชาติงงว่าทำอะไรเอ่ย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆปีหน้าคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม นะฮะแต่ว่าถ้าคิดอยากให้ผมเป็นแฟนก็ยากนิดนึง <laughs> ตอนแรกก็อยู่ อะไรวะเนี่ย
เอาล่ะน่ารักมากๆเลยเอาล่ะตอนนี้เรามีซีนพิเศษเดี๋ยวจะให้ต้าห์อู๋เซลฟี่กับทุกคนด้านนี้เล
เฮ้ยได้สิครับ
ยมาคนไหนยังอยู่ในเฟรมขยับเข้ามาเลยค่ะ
แต่บ้านเอาจริงๆนะฮะบ้านใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มากวันนี้กว้างถึงด้านบนเลย
เราลองเข้าไปอยู่ข้างในทั้งหมดเลยไหม
ขยับมาเลยค่ะขยับมาจริงๆทุกคนไม่กล้าขยับเพราะว่ากลัวแย่งที่ค่ะตอนนี้อ่ะขยับนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนะคะ